สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ทุเรียนอ่าอันนี้จะเป็นผลของทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะอ่านี่ดูนะคะดูเนื้ออ่าวันนี้เนื้อนะคะจะไม่เข้มนะคะ ดูก่อนนะคะ เพราะว่าผลทุเรียนยังอยู่ในระยะที่ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ แต่เนื่องจากว่าเราโดนพายุนะคะทำให้ผลทุเรียนร่วงลงมา แต่ความที่ว่าเราแกะให้ดูว่าเนื้อนี่คือเนื้อของเขานะคะ เปลือกบางนะคะดูนะคะ อันนี้เปลือกบาง อันนี้เป็นเนื้อนะคะอ่าลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมสีของเขาถึงได้เป็นสีแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนยังยังไม่แก่นะคะอ่าแล้วก็มาดูนะคะอ่าทุเรียนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ของ
พวงมณีค่ะ
อ่าดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อพวงมณีเนื้อของเขาจะเป็นสีส้มแสดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เนื้อจะแห้งนะคะ เราจับดูนะคะ เนื้อจะแห้งจะไม่เหนียวติดมือนะคะอ่าแล้วเรามาดูนะคะอ่ามาดูนะคะ เราจะเราจะอ่าให้ดูเนื้อของทุเรียนพันธุ์พวงมณีนะคะ ดูเนื้อก่อนอ่าดูนะคะ อร่อยไหมคะอ่าเหนียวนะคะ เป็นเป็นเป็นทุเรียนพันธุ์ที่เนื้อดีมากสวยเหนียวแล้วก็ไม่ไม่เละติดมือนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ อันนี้คือคือทุเรียนของสายพันธุ์พวงมณีค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาแกะให้ดูนะคะดูนะคะว่าเนื้อจะเป็นยังไงเหมือนกับที่ที่แกะออกมาลูกลูกเมื่อกี้ไหมค่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเนื้อจะเหมือนไหมอ่ะระหว่างรอที่น้องเขาปอกนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งออกไหมคะเดี๋ยวนะคะอ่ะมาดูมามามาดูกันอ่าเรื่องทุเรียนอ่าของของของชุดนี้ก่อนก็ได้ค่ะระหว่างรอออกไหมคะอ่าอ่าดูเนื้อนะคะอ่าสวยจริงนะคะอ่านี่คือเนื้อที่เพิ่งปอกมาตะกี้นะคะอันนี้ของทุเรียนพันธุ์พวงมณีนะคะอ่าดูนะคะเนื้อเขาจะแห้งนะคะนี่ทานได้แล้วนะคะสุกแห้งแล้วค่ะเนื้อเขาสวยมากเหลืองนะคะเหลืองสวยอ่านะคะแล้วก็อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นผลของทุเรียน
ของขมิ้นค่ะ
อ่านี่ทองขมิ้นนะคะอ่ารูปทรงจะเป็นแบบนี้แต่วันนี้นะคะอ่าที่เราไม่ได้ปอกให้ดูเพราะว่าทุเรียนนะคะยังแก่นะคะยังยังไม่สุกนะคะแล้วแล้วทีนี้เราก็เลยยังไม่ได้ปอกให้ลูกค้าดูเนื้อแต่ว่าเนื้อเนื้อเหลืองมากเป็นทุเรียนสายพันธุ์ของทางร้านที่ทางร้านเขาผสมผสมเองนะคะอ่าทองขมิ้นอ่าผสมกับอะไรแล้วนะคะคุณน้อง
มูซันคิงค่ะ
มูซันคิงกับอะไรคะ
กับ
กับอะไรคะ กับอะไรนะคะ อ๋อ เป็นเป็นพันธุ์ของมูซานคิงกับก้านยาวนะคะ ที่ผสมออกมา จะได้เป็นสายพันธุ์ของทางร้านนะคะ ตัวนี้ทองขมิ้นนะคะ เนื้อจะเหลืองนะคะ เหลืองสวย แต่ลูกอะทรงยาวเหมือนกับก้านยาวนะคะ ทรงลูกจะยาวๆอ่าเอาเหมือนมูซานคิงใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวดูนะคะ
ซันคิง
นี่จะเป็นพันธุ์ของทองคำไอทองขมิ้นค่ะ อ่านะคะ แล้วเราก็มาดูมาดูเนื้อ อันนี้ของอะไรนะคะ
พวงมณีค่ะ
พวงมณีเหมือนกันนะคะ นี่ต้นไอ้นี่คือลูกของพวงมณีมณีก็คือเนื้อแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านท่านใดสนใจนะคะ ทางร้านมีผลผลิตนะคะ ที่จะจำหน่ายด้วยแล้วก็ต้นพันธุ์นะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อจริง ๆนะคะ เนื้อจริง ๆ ที่ไม่ได้ผ่านการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือพวงมณีนะคะ แล้วในมือเป็นของทุเรียน พันธุ์อะไรเนาะ
ยาวลิ้นจี่ค่ะ
อ่ายาลิ้นจี่อันนี้นะคะ ต้นที่เรามามามารีวิวนะคะ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนของพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ต้นนี้สมบูรณ์นะคะ แล้วนี่คือลูก อ่า นี่ทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ลูกสวยมาก อาจจะพูดว่าเป็นราชาของทุเรียนก็ได้ค่ะ เป็นราชาของพันธุ์ทุเรียนก็ได้ค่ะนี่ค่ะ มีทั้งหมดห้าภูนะคะ ลักษณะเด่นของเขาทุกภูจะเต็มหมดนะคะ จะไม่มีภูแบบว่ารีบๆอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ คืออ่าทั้งลูกอะค่ะเขาจะมีทั้งหมดห้าภูเต็มนะคะ นี่คือเนื้อของเขาค่ะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ นี่ดูดูดูนะคะ นี่ค่ะ ลูกจะโตค่ะ โตมากสวยนะคะ ผลผลิต ผลผลิตออกมาจะเป็นที่น่าน่าน่าภูมิใจนะคะ เพราะว่าลูกใหญ่สวยยาว เดี๋ยวนะคะ ดูดูเนื้อกันนะคะ อ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอ่าต้นพันธุ์ทุเรียนอ่าอะไรนะพวงมณีนะคะ อ่าอันนี้นะคะ จะเป็นทุเรียนต้นพันธุ์ของพวงมณีนะคะ
พวง
อันนี้เนื้อของเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางร้านมีทั้งพันธุ์ให้จำหน่ายแล้วก็อ่าต้นพันธุ์ด้วยนะคะ อยากจะดูเนื้อชิมเนื้อก่อนนะคะว่าอ่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อ่าสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ทางร้านมีจำหน่ายนะคะ เพราะว่าเป็นอ่าทุเรียนจากผลผลิตของทางร้านค่ะ อ่านะคะ มีจำหน่ายนะคะ ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถระบุสอบถามมาอยากจะกินสายพันธุ์อะไรนะคะ สนใจแบบไหน อะไรนะ ค่ะเนื้อสวยมากเนี่ยค่ะ ลูกค้าดูนะคะ เนื้อแห้งสวยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมาก เนื้อแห้งแล้วก็ไม่คือแบบร่อนร่อนแบบไม่ติดไม่ติดมือเลยนะคะ ดูค่ะ สวยมากนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยค่ะ
เหนียว
เหนียวเหนียวแบบ เดี๋ยวนะคะ แกะให้ดู ดูนะคะ ดูเนื้อ
ชิมเลยกินเลย
เดี๋ยวนะคะ แกะให้ดูเนื้อก่อน อืม เนื้อเหนียวมาก อือหือ ดูนะคะ ดูเนื้อนะคะ หนาเหนียว เดี๋ยวนะคะ ลองชิมดูนะคะ อืม ไม่ต้องถามรสชาตินะคะ ว่ามันอร่อยขนาดไหน อืม อร่อยมากค่ะ อยากให้ลูกค้านะคะ ลองชิมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าพูดถึงนี่โห น่าชิมนะคะ ลองดูนะคะ ลูกก็ไม่ได้โตเยอะนะคะ ก็คือแบบว่า อ่า ไซส์ประมาณ หนึ่งถึงสองกิโลอะค่ะ ก็คือ อ่า เป็นราคาที่แบบว่าลูกค้าสามารถจับจองได้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่เนื้อเขาสุดยอดเลยค่ะ เหนียวมาก เนี่ยค่ะ ดูเนื้อนะคะ สวยมาก เนื้อเหนียวสวย
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อยากให้ลูกค้าได้ลองชิมนะคะ หืม ทางร้านนี่ก็ลาบปากเหมือนกันนะคะ คือพูดง่ายว่ากินฟรีนะคะเนี่ย ถ้าซื้อก็โหราคาไม่ต้องพูดถึง หืม สวยมากเนี่ยค่ะ นี่คือต้นพันธุ์นะคะ น้องราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ต้นพันธุ์
สี่ หก หกพันบาทค่ะ
อ๋อ ต้นนี้นะคะ ดูนะคะ ราคาอยู่ที่ หกพัน บาท แต่แต่ดูความสูงนะคะ โอ้เนี่ยค่ะ ยืนให้ดูนะคะ ความสูงระหว่าง อ่า ระหว่างหนูกับ อ่า ต้นพันธุ์นะคะ ดูนะคะ คือต้นพันธุ์ค่อนข้างที่จะสม จะสมบูรณ์มาก เนี่ยค่ะ กิ่งอะไรคือต้นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์มาก ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ทางร้านมีบริการส่งหรือว่า จะเหมารถหรือมารับเองหรือว่าจะให้ส่งยังไงก็ได้ค่ะ ฮะ โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวยังไงก็ขอไว้นะ ตอนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวสายพันธุ์ทุเรียนอะไร เดี๋ยวก็มารับชมกันนะคะ ตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยไว้วันหลังอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ